ขออนุญาต 8,000 บาทครั้งที่ 3 จ้า
เลิศ
มาแล้ว
อ่า
ดูแลเลยค่ะดูแลบอสเลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากมากนะคะ
ฟินคลับขอนแก่นของเรานะคะ ก้องวายุเชิญค่ะก้อง
เชิญค่ะ
เร็วเร็ว
วายุ ก้องวายุบอสโนตเปิดประมูลที่100
มา
บาทค่ะ
เลิศพี่ก้องลงโต๊ะไหนคะชูมาชูเท่าไหร่คะ 2,000 บาท
อ๋อ
200 บาทค่ะครูชินจังค่ะ
200 บาท
ครูชินจัง200 บาทค่ะ
ครั้งที่หนึ่ง
เออ
200 บาท
300 บาทท็อปเปอร์ค่ะ
ขอ
เลิศ
เออ
อนุญาต 1,000 บาทที่พี่เล็กแบนโต
เล
เอ
ค่ะ
ิ
อ
ศ
1,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
คุณเบลติดยังไงคะคุณเบลติดเท่าไหร่คะยังไงยังไงผัวมาจบค่ะ
ยังไงดีจ๊ะพี่จ๋า
โอ้ยผัวมาผัดว่า
ผัวกลับแล้ว
และขออนุญาต 1,000 บาทครั้งที่สอง
3,000 บาทที่พี่เฟิร์นค่ะ
เล
เอิอ
ศ
3,000 บาทค่ะ
3,000 บาท ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
อ่า
3,000 บาทครั้งที่สอง
จ้า
จ้า
มีใครให้เพิ่มไหมจ๊ะ
เพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ
มีเพิ่มไหมจ๊ะ
ยังไงคะและ
ถ้าไม่มีแล้ว 3,000 บาทลงโต๊ะนิกกี้เลยจ้า
เลิ ศ
เชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากโอ้สวัสดีค่ะเฮียหน่อย
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะอ่ะเอาละค่ะขอเสียงปรบมือกับ
ใช่ ตัวไหนล่ะ
น้องบอลน้องบอลโตเกียวมิวสิกเชิญค่ะ
อ่า
มาเร็วๆลูก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
น้องบอลโตเกียวมิวสิกเชิญค่ะกินอยู่ก็มาค่ะ
อ่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เชิญเลยลูก
อุ้ย
อุ้ยหล่อจัง
ฟินคลับร้อนเงินค่ะช่วงนี้บอสโน้ตเปิดมาที่ 5,000 บาท
5,000
เล
ค่ะ
บาท
ิศ
5,000 บาทค่ะ
มีใครรับเพิ่มไหมจ๊ะ
5,000 บาทครั้งที่หนึ่งน้องบอลค่ะ
เออ
จ้า 5,000 บาทครั้งที่สอง
จ้า
จ้า
มีใครรับเพิ่มไหมจ๊ะ
และ 5,000 บาทครั้งที่3สนามบอสโน้ตเลยค่
ลงดูแลบอสโนค่ะ
อ่า
ะ
ขอบพระคุณมากๆที่ร่วมสนุกกันนะจ๊ะ
จ้า
อุ้ยโอ้ฮบฮบโอ้ย
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ะ
เดี๋ยวตัวแทนจากฟินคลับอยู่ก่อนนะแม่นะ
ะ
ตัวแทนจาก อย่าแย่งกันค่ะแม่ ก่อนจะไปให้อวยพรหน่อยตัวแทนของฟินคลับขอนแก่นนะคะ อวยพรนะคะ อย่าแย่งกัน
ด้วยความ
ด้วยความอาวุโสสุดให้แม่กวางเป็นหัวมาม่าซังอาวุโส
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวแทนของน้องๆฟินคลับพนักงานฟินคลับขอนแก่นของเรา
โอเค
อวยพรบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราหน่อยค่ะ
ขอส่งกระแสจิตไปก่อนนะคะที่กำลังถ่ายรูปอยู่เนาะ นะคะเราร่วมงานกันมาที่เรารู้จักกันมานานแล้ว และเราก็ร่วมงานมาตั้งแต่เดือนเมษาเนาะที่เราเริ่มตั้งเสา
ก่อนหน้านั้นออดิชั่นได้เจอกันแล้ว
อ่ะก่อน อ่ะก็เจอกันแล้ว เพราะว่าเราจะบอกว่าให้บอสบิ๊กสุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขาทำงาน
ค่ะ
นะคะ ไม่มีสิ่งใดเลย ถ้าอวยพรเรื่องความรวยจะไม่อวยพร เพราะรวยมาก ยังไงก็ขอให้สุขภาพมาก่อนสุขภาพดี
ค่ะ
และดูแล พนักงานของเราหรือไม่ว่าจะเป็นโตเกียวมิวสิก
ค่ะ
ฟินคลับ หรือเป็นฟินแลนด์คาเฟ่ทั้งสองสาขา
ค่ะ
ให้อยู่ดีมีแห่งและก็เพิ่มยอดโบนัสสิ้นปีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่กวางขอบคุณฟินคลับขอนแก่นของเราด้วยนะคะค่ำคืนนี้หลังเสร็จงานนี้เจอกันนะแม่นะ
มานะ
นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวให้ศิลปินนะคะเตรียมตัวนะคะสำหรับการแสดงต่อไปของเรานะคะช่วงนี้ หรือตลอดคืนนี้เราจะประมูลตลอดเลยไหมคะเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว การแสดงต่อไปนะคะเป็นการแสดงของศิลปินนะคะจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะวันนี้ต้องมาติดตามรับชมกันว่าจะเป็นการแสดงชุดอะไรนะคะ จากศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ